ว้าว ท่านผู้ชมคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือดอกไฮดรซีนะคะ ภาพบรรยากาศอันนี้แล้วก็ ดอกทิวลิป ดอกทิวลิป แล้วก็ ดอกโอ้ยจำชื่อนี้ไม่ได้อีกแล้วดอก daffodil นะคะ ว้าว สวยมากๆเลยนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศ ดอกไม้ตอนเช้าอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนียนะคะ สวยงามมากๆเลยเลยอยากเอามาให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยนะคะ ได้ชมด้วย และนี่ก็คือดอก bluebell นะคะ เดี๋ยว Tukta จะต้องแบบว่ามาถอนหญ้าออกแล้วนะคะ เนี่ยมื้อนี้แหละค่ะเพราะว่าพี่น้องอากาศหนาวก็เลยแบบว่าบ่อยากออกมาถอนหญ้าถอนหยังแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะถอนหญ้า นี่เขาก็กำลังขึ้นมานะคะก็ชมดอกไม้อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละค่ะบ่ได้ไปชมสวนหม่องอื่นดอก <laughs> ชมอยู่บ้านก็พอแล้วเนาะค่ะนี่คือ เนี่ยสวยงามมาก ในช่วงฤดูนี้ก็คือเข้า spring time นะคะ ไปทางไหนเราก็จะเจอแต่ดอกไม้สวยงามเลยนะคะ ดอกไม้ก็กำลัง bloom แต่ว่า bloom นี่คือ bloom เป็นบางชนิดนะคะ โชคดีที่อเมริกานะคะ ดอกไม้เขาก็จะมีแบบว่าเป็นสายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์สำหรับ spring time ก็จะ ดอกไม้ที่สำหรับ spring time ก็จะขึ้นมา แล้วก็ดอกไม้สำหรับ summer ก็จะขึ้นมาอีกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ Tukta ก็จะขอสวัสดีวันขึ้นปีใหม่ไทยสงกรานต์ด้วยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ Tukta ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจสมปรารถนานะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือดอกแพรนะคะ ลูกแพรที่ Tukta ทำคลิปวิดีโอไป อันนี้ก็คือเป็นดอกของเขานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่ก็เป็นดอกแพรเขาก็กำลังขึ้นเต็มเลยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะติดไหม เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีลมเข้ามานะคะ เดี๋ยวก็จะมีลม เดี๋ยวดอกเขาก็จะหล่น และนี่ก็เป็นดอกแพรป่านะคะ ดอกแพรป่าเขาจะมีลักษณะลูกเล็ก ๆนะคะ เนี่ยค่ะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาไปดูหลังบ้านด้วยนะคะ ดอกไม้ก็กำลังขึ้นมาเต็มเลยนะคะ ก็เหมือนบรรยากาศบ้านเรานะคะ เหมือนกับว่าดอกมะม่วงดอกนู่นดอกนี่ขึ้นมานะคะ แต่ที่นี่เขาก็จะเรียกว่า Spring Time ก็จะออกดอกออกผลนะคะ ดอก daffodil นี่ก็มีหลายสีหลายพันธุ์นะคะ ชื่อเดียวกันแต่ว่าลักษณะดอกก็จะแตกต่างกันออกไป อันนี้ก็จะเป็นดอกเชอรี่นะคะ ดอกเชอรี่นะคะ แต่ว่ากินไม่ทันนะคะ เพราะว่านกกินหมดก่อน แบ่งปันให้นกกินด้วย ดอกไม้ก็จะเต็มล้อม แถวบ้านเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเป็นดอก pawpaw tree กำลังขึ้นนะคะกำลังขึ้นเล็กอยู่เต็มเลย ฝั่งโน้นก็เป็นลูกแพรนะคะ เป็นลูกแพรแล้วก็ จำอีกชื่อไม่ได้ชื่ออะไร โอเคนะคะ Tukta ก็จะขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ Tukta หมายถึงว่าลูกเชอรี่นะคะ ถ้าเขาขึ้นมากินไม่ทันนกนะคะ ก็แบ่งปันให้นก นี่คือภาพบรรยากาศแถวหน้าบ้านเนาะค่ะ บรรยากาศช่วง spring time อากาศยังหนาวเย็นอยู่นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ Tukta ว่าจะออกมาเฮ็ดสวนถอนหยอกถอนหญ้าเนาะค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยค่ะ บ๊ายบาย